เมื่อสตรีมเมอร์ดังมาเที่ยวที่ประเทศไทย และขึ้นรถตุกๆ ในราคา สองร้อย บาทครับ ช่องแชทต่างชาติ และช่องแชทคนไทยเองก็ตามนะครับ บอกว่า เฮ้ย ระวังโดนโกงนะ โดนชาร์จค่าโดยสาร มันแพงไป อย่าไปขึ้น สรุปแล้วเนี่ย สตรีมเมอร์คนนี้โดนโกงราคาค่าโดยสารจริงหรือเปล่า และเรื่องราวจะเป็นมายังไง พบกับผม ZzMan ผมมีไอเทมดีๆมาแนะนำเป็นของที่ผมใช้อยู่เป็นแว่น OPHTUS รุ่น Zero ใส่แล้วสบายตาเล่น game ได้นานขึ้น ไม่เจ็บหูเมื่อใส่หูฟัง และโคตรจะทนเพราะทำจากวัสดุพรีเมียม สั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่าง ใช้ Code ZzMan ได้รับส่วนลด หนึ่งร้อย บาทเลยครับผม ก็กลายเป็นที่พูดถึงกันในวงกว้างนะครับสำหรับสตรีมเมอร์ชื่อดังครับที่มาเที่ยวที่ประเทศไทยของเรานี่แหละฮะสตรีมเมอร์คนนั้นนะครับก็ได้ขึ้นรถตุกตุกและช่องแชทนะครับทั้งคนไทยและคนต่างประเทศเนี่ยก็ต่างบอกว่าอย่าไปขึ้นระวังโดนโกงค่าโดยสารนะและช่องแชทบางส่วนเนี่ยก็มองว่าค่าโดยสารเนี่ยมันแพงไปคือเรื่องราวนี้นะครับมันเริ่มมาจากสตรีมเมอร์สาวชาวเกาหลีครับอย่างน้องจินนี่นะครับคือต้องบอกแบบนี้นะครับว่าน้องจินนี่เนี่ยเป็นสตรีมเมอร์อยู่บนแพลตฟอร์มอย่าง Twitch ที วี นั่นเองครับโดยคอนเทนต์ของจินนี่นะครับจะเป็นแนวท่องเที่ยวแบบว่าท่องเที่ยวไปตามประเทศต่างๆนะครับแล้วก็สตรีมให้ทุกคนได้ดูนะครับโดยเหตุการณ์นี้นะครับน้องจินนี่เนี่ยก็ได้มาท่องเที่ยวที่ประเทศไทยของเรานี่แหละครับโดยน้องจินนี่นะครับก็มาเที่ยวอยู่สองที่ครับนั่นก็คือภูเก็ตกับกรุงเทพมหานครครับก็ตามสไตล์ของน้องจินนี่นะครับถ้าคนที่ดูสตรีมของจินนี่บ่อยๆเนี่ยก็คงจะรู้ดีนะครับว่าจินนี่เนี่ยเป็นสายเดินเล่นกินอาหารซื้อของเที่ยวสถานบันเทิงแหล่งท่องเที่ยวต่างๆนะครับและน้องจินนี่นะครับก็สตรีม entertain คนดูตามปกตินี่แหละครับจนมาถึงประมาณวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่นะครับน้องจินนี่ฮะก็ได้ไปกินอาหารเย็นที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งครับที่ใจกลางกรุงเทพนี่แหละครับหลังจากรับประทานอาหารเสร็จนะครับน้องจินนี่ก็ได้เดินไปเที่ยวต่อในซอยครับซึ่งเป็นซอยสถานบันเทิงแห่งหนึ่งฮะและในระหว่างเดินมาเรื่อยๆนะครับก็ได้มีพี่ตุกตุกนะครับเข้ามาพูดคุยกับน้องจินนี่เพื่อเสนอแพ็กเกจครับประมาณว่าจะพาขับรถเที่ยวตามสถานที่ต่างๆในกรุงเทพครับโดยในระหว่างการคุยนะครับทุกคนลองสังเกตช่องแชทซ้ายล่างดีๆนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะโดยพี่ตุกตุกนะครับก็เสนอว่าจะพาขับรถเที่ยวกรุงเทพตามสถานที่ต่างๆนะครับโดยจะพาไปเที่ยวซอยคาร์บอยตลาดพัดพงตลาดประตูน้ำและก็วนกลับมาที่นี่นะครับและน้องจินนี่นะครับก็ถามว่าใช้เวลานานไหมใช้เวลาประมาณเท่าไหร่พี่ตุกตุกนะครับก็บอกว่าอาแล้วแต่คุณเลยหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงน้องจินนี่ก็ปรึกษาเพื่อนนะครับว่าจะไปไหมและน้องจินนี่นะครับก็ถามว่าราคาเท่าไหร่พี่ตุกตุกนะครับก็บอกว่าสามสิบนาทีสองร้อยบาทและน้องจินนี่ก็ถามแบบคนมีประสบการณ์นะครับว่าสองร้อยนี่สำหรับสองคนใช่ไหม และพี่ตุกๆนะครับก็บอกว่าใช่ และก่อนขึ้นรถนะครับจินนี่ก็ถามย้ำอีกรอบนะครับว่า สองร้อย บาทสำหรับ สอง คนนะ และเพื่อนสตรีมเมอร์ของน้องจินนี่นะครับก็บอกว่า หนึ่งร้อย บาทได้ไหม และหลังจากตกลงกันเสร็จนะครับน้องจินนี่ก็ขึ้นไปบนรถตุกๆนะครับกับเพื่อนสตรีมเมอร์ของเธอครับโดยช่องแชทนะครับก็พยายามบอกว่าอย่าขึ้นไปวิ่งหนีมันหลอกลวงต้มตุ๋นต่างๆนานาครับซึ่งมีหลายคนนะครับเตือนว่า สองร้อย อ่ะมัน สองร้อย ยู เอส ดอลลาร์หรือเปล่า
Booba! Booba!
Around, around.
Huh?
I take for you around anywhere.
Show you around?
Yes.
Show, show us around?
Anywhere. Like cowboy, cowboy.
Cowboy?
Yeah, cowboy. Right like this, the cowboy and and uh, Patpong, Patpong Market,
Oh, market. Taco.
Patpong Market and Pratunam Market. Take you around and come back here.
Oh. Really? How how long?
Yeah.
How long is the ride?
Up to you, up to you. One hour,
Oh, oh, up to us?
one hour, two hour.
Talk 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 tour. Is that he's asking for talk talk tour and taking like telling us to. How much is it though?
I take you uh thirty minutes, okay, thirty minutes, two hundred baht.
thirty minutes, two hundred for two people?
Yeah. Yes, yes.
Isn't thirty minutes two hundred for two people?
Yeah.
Is that like nice?
When come back here?
He said like thirty minutes tour like around like the places for two people two hundred. Isn't it not bad? 막 카우보이랑 뭐 이것저것 있나 봐. 우리 지금 여기 뭐 있는지 모르잖아. 우리 지금 여기 뭐 있는지 모르잖아. 가지고 한번 둘러보고 오는 것도 나쁘. two hundred for two people. thirty. one hundred.
Yes, thirty minutes, yes.
Okay, okay. one hundred. No, one hundred. No, wait, no.
Yeah.
two hundred Thai, Thai dollar.
ซึ่งช่องแชทเนี่ยก็พยายามเตือนน้องจินนี่นะครับว่าอย่าขึ้นไปเลยมัน scam พอน้องจินนี่ขึ้นรถตุกๆไปได้สักพักนะครับแล้วก็เห็นแชทนะครับน้องจินนี่เนี่ยก็เหมือนจะรู้ตัวนะครับว่าแชทเนี่ยพยายามจะเตือนอะไร พยายามจะบอกอะไรน้องจินนี่นะครับน้องจินนี่ก็บอกว่าอย่าคิดมากนะแชท not everything scam
How is thirty minutes ride tuk tuk? This is a scam! Are you guys seriously that stupid? We pay one hundred fifty dollars, not dollar, one hundred fifty baht for ten minutes ride to hotel when we were riding tuk tuk before.
This one four feet Buddha.
Holy shit.
Four feet Buddha.
Not everything is scam, chat.
Yeah.
และหลังจากนั้นนะครับพี่ตุกตุกก็พาจินนี่ขับผ่านห้างสรรพสินค้าต่างๆครับในกรุงเทพนะหลังจากนั้นไม่นานนะครับระหว่างรถติดไฟแดงนะครับพี่ตุกตุกเนี่ยก็เริ่มมีแพ็กเกจใหม่มาขายให้จินนี่ครับด้วยการบอกว่าพอจะมีเวลาไหมจะพาไปเที่ยวต่อโดยพี่ตุกตุกนะครับบอกว่าจะพาไปเที่ยวเทมโปซึ่งมันสวยมากๆเลยไปไหมซึ่งผมก็ไม่รู้นะครับว่าไอ้ตรงเทมปงเทมโปเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับตรงแถวสะพานใหม่หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะคือน้องจินนี่นะครับก็ปฏิเสธไปนะครับก็บอกว่าต้องการไปเที่ยวที่ซอยคาร์บอยตามที่ตกลงกันไว้และพี่ตุกๆนะครับก็บอกว่าโอเคโอเค
We need to go the the temple.
Temple, yeah, temple.
But uh, the the temple, I think not enough time.
Sorry?
I think not enough time. Thirty minutes.
Nighttime?
Yeah, I think no, no, thirty minutes not finished. I think more.
Oh. How, how, how far?
I think maybe one hour better.
Wait, what? What do you mean?
thirty, thirty minutes is okay.
You said thirty minutes.
But like,
Now, fifteen minutes ago.
that's already fifteen minutes ago.
Yes. I think if you want to go the take the photo the temple,
Big temple?
beautiful. I think one hour better.
No, he's saying that he wanna go in like one hour.
What about cowboy?
Okay, okay.
Yeah.
No temple.
Yeah, temple is too far. We just want thirty minutes.
ซึ่งในระหว่างที่คุยกันนะครับแชทก็พยายามเตือนว่าเนี่ยเห็นไหมมันหลอกลวงมัน scam นะจินนี่ซึ่งตอนที่ผมดู stream สดอยู่เนี่ยผมก็เอะใจนะครับว่าเอ๊ซอยคาร์บอยมันก็ไม่ไกลนี่หว่าแต่ว่าก็พาอ้อมไปไหนวะซึ่งตรงนี้ผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะครับเพราะว่าตามที่ตกลงกันเนี่ยก็คือพาขับเที่ยววนกรุงเทพนั่นแหละและในระหว่างที่กำลังจะถึงซอยคาร์บอยนะครับเหมือนเพื่อนของจินนี่นะครับที่เป็นสตรีมเมอร์เหมือนกันเนี่ยก็ไปอ่านแชทครับและก็สงสัยว่าปิงปองโชว์เนี่ยมันคืออะไรและจินนี่นะครับก็ถามแชทว่าปิงปองโชว์เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ซึ่งผมบอกตามตรงเลยนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าไอ้ปิงปองโชว์เนี่ยมันคืออะไรเหมือนกันเพิ่งมารู้ตอนทำคลิปนี้นี่แหละฮะซึ่งจินนี่เนี่ยที่เขาเป็นต่างชาตินะครับเป็นคนเกาหลีเนี่ยเขาก็ไม่รู้นะครับว่าไอ้ปิงปองโชว์เนี่ยมันคืออะไรก็เลยถามพี่คนขับตุกๆนะครับว่าอาปิงปองโชว์เนี่ยมันคืออะไรหรอคะแถมน้องเขาเนี่ยก็ยังทำท่าตีปิงปองด้วยนะครับซึ่งตอนที่ผมดูสดเนี่ยผมก็คิดว่ามันเป็นสนามปิงปองเหรอวะซึ่งตอนนั้นน่ะผมคิดว่ามันเป็นกีฬาเว้ยและหลังจากที่จินนี่นะครับถามพี่คนขับตุกๆว่าปิงปองโชว์เนี่ยมันคืออะไรพี่ตุกๆนะครับก็บอกอ๋อ
Okay, reverse ping pong. <laughs> What is revol reverse ping ping pong?
Wait, what? I don't know.
What is reverse ping pong?
I don't know. I don't even know what that is. Over here.
Well, I you know I did hear that Ping pong show is very popular in Thailand.
Now, now not open.
Oh, now it's not open? Okay.
Now in a corona virus, no open.
Okay. But is it like actual ping pong show?
No,
It's not that.
not like this.
Then what? What is?
Not this. Lady show.
They, huh?
Lady show.
Lady show.
Yeah.
Oh, it's called, okay. Lady show is the ping pong.
You know, many show. Sexy show.
Sexy show.
So many, many.
Lady show.
Next time you come.
Yeah, next time.
ซึ่งพี่ตุกตุกนะครับก็บอกว่า sexy show นะครับ lady show อะไรประมาณนี้นะครับเท่านั้นแหละครับผมรีบไป search Google เลยครับผมก็ถึงกับบางอ้อว่าอ๋อปิงปองโชว์มันเป็นแบบนี้นี่เองนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับปิงปองโชว์เนี่ยมันก็อารมณ์ประมาณว่าเป็นผับเปลือยกายเป็นสถานที่ที่แบบเปลื้องผ้าโชว์เซ็กซี่อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งสิ่งที่เขาเลื่องลือนะครับจากสถานที่แห่งนี้นะครับนั่นก็คือเอาอวัยวะบางอย่างของผู้หญิงนะครับเปิดขวดฝาเบียร์เปิดขวดโซดาได้ครับอะไรประมาณนั้นนะนะหลังจากคุยเสร็จนะครับเลี้ยวเข้าซอยไปได้แป๊บหนึ่งนะครับจินนี่ก็ถึงที่หมายอย่างปลอดภัยนะครับพร้อมจ่ายเงินตามที่ตกลงไว้สองร้อยบาทครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยดีกว่านะครับว่าน้องจินนี่โดนโกงราคาค่าโดยสารหรือเปล่าเออโดยก่อนขึ้นตุกตุกนะครับพี่ตุกตุกเนี่ยก็เสนอว่าจะพาขับเที่ยวกรุงเทพครึ่งชั่วโมงสองร้อยบาทโดยจินนี่นะครับก็บอกว่าสองร้อยบาทสำหรับสองคนนะซึ่งพี่ตุกตุกก็บอกว่าโอเคนะครับและตามระยะเวลาที่ตกลงกันไว้นะครับจินนี่ขึ้นตุกตุกตามเวลาที่ stream นะครับตอนหนึ่งชั่วโมงยี่สิบหกนาทีครับและลงตุกตุกเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงห้าสิบแปดนาทีครับซึ่งก็ประมาณครึ่งชั่วโมงนั่นแหละครับและเวลาสามสิบนาทีกับเงินสองร้อยบาทสำหรับสองคนด้วยก็เป็นเวลาตามที่ตกลงกันไว้ถึงแม้ว่าด้วยความที่มันเป็นเย็นวันศุกร์นะครับของกรุงเทพซึ่งรถมันจะติดมากๆนะครับและในระหว่างติดไฟแดงเนี่ยพี่ตุกตุกก็จะมีข้อเสนอพาไปเที่ยวอีกที่ก็ตามนะครับแต่จินนี่ปฏิเสธข้อเสนอของพี่ตุกตุกไปนะครับแต่ก็มีคนสังเกตนะครับว่าพาขับอ้อมไปเนี่ยมีนัยยะอะไรสำคัญหรือเปล่าซึ่งมันก็แล้วแต่มุมมองนะครับเพราะว่าตามข้อตกลงเนี่ยคนขับตุกตุกก็บอกว่าจะพาขับรถตุกตุกเที่ยวตามสถานที่ต่างๆในกรุงเทพเป็นเวลาครึ่งชั่วโมงเพื่อแลกกับเงินสองร้อยบาทตามที่ตกลงกันไว้และสุดท้ายแล้วเนี่ยจินนี่ก็จ่ายเงินแค่สองร้อยบาทนะครับตามที่ตกลงกันไว้แต่แรกเลยครับถ้าผู้โดยสารพอใจคนขับพอใจเนี่ยมันก็ไปด้วยกันได้นะครับซึ่งผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามันเป็นราคาปกติหรือเปล่านะจากเหตุการณ์นี้นะครับมันสะท้อนให้เห็นอะไรหลายๆอย่างเลยเลยครับการที่ชาวต่างชาติรวมไปถึงแฟนคลับของจินนี่ที่เป็นชาวไทยและชาวต่างชาติเนี่ยต่างสแปมคำว่า scam หลอกลวงต้มตุ๋นอย่าไปขึ้นวิ่งหนีเลยตอนที่จินนี่เนี่ยคุยกับรถตุกๆนะครับก็จะมีประโยคพวกนี้เนี่ยโผล่ขึ้นมาตลอดนะครับมันทำให้เราเห็นได้เลยนะครับว่ามันอาจมี การโกงค่าโดยสารเกิดขึ้นบ่อยมากๆกับชาวต่างชาตินะครับ มันเลยทำให้ชาวต่างชาตินะครับ กลัวการขนส่งไทยไปเลยเลยครับ กลัวว่าจะโดนโกงราคา พอเห็นผู้โดยสารเนี่ยพูดภาษาอังกฤษหน่อย ก็เอาละไม่กดมิเตอร์บ้าง เป็นการจ่ายแบบเหมาบ้าง เป็นการโกงราคากันไปนะฮะ ซึ่งมันสะท้อนให้เห็นเลยนะครับว่าชาวต่างชาติเนี่ยกลัวการขนส่งบ้านเรามากครับ เพราะว่ามันเป็นการจ่ายเงินที่ไม่เป็นธรรมฮะ และจินนี่นะครับก็เป็นสตรีมเมอร์ชื่อดังด้วยนะครับเขาอุตส่าห์มาโปรโมทบ้านเมืองเรานะครับ และจากเท่าที่ผมดู stream ของจินนี่มานะครับ แท็กซี่ส่วนใหญ่นะครับจะกดมิเตอร์ให้จินนี่ตลอดนะครับ ซึ่งมันจะมีตุกตุกและแท็กซี่บางประเภทนะครับที่เห็นเป็นชาวต่างชาติหน่อยเนี่ย มันก็โกงราคาค่าโดยสารเลยแหละฮะ ด้วยการไม่กดมิเตอร์บ้าง จ่ายแบบราคาเหมาบ้าง ซึ่งมันแพงกว่าราคาปกติครับ และด้วยสถานการณ์เศรษฐกิจและสถานการณ์การท่องเที่ยวแบบนี้เนี่ย ยังไงก็ต้องช่วยกันด้วยนะฮะ อย่าทำให้ชื่อเสียงประเทศเนี่ยเสียหายไปมากกว่านี้เลยฮะ และเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่าการพาเที่ยวครึ่งชั่วโมงกับการจ่ายเงิน สองร้อย บาทเนี่ยมันคุ้มค่าหรือเปล่าครับ คอมเมนต์มาได้เลยนะฮะ ผมก็ขอจบการเล่าเรื่องไว้ที่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยสามารถคอมเมนต์ข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะฮะ